กินอาหารสีฟ้าในหนึ่งวัน สีฟ้าเป็นสีที่คนขอมาเยอะมาก แล้วก็หาของกินยากเช่นกัน คือสีฟ้ามันเป็นสีที่พอมาอยู่บนอาหารแล้วเนี่ย มันจะทำให้ความน่ากินเนี่ยมันลดลงไป ร้านอาหารหลายๆร้านเขาก็เลยไม่นิยมเอาสีฟ้ามาทำอาหารกัน เอาเป็นว่าในคลิปนี้พาวก็จะกินเท่าที่พาวหาซื้อได้นะทุกคนนะ
อย่างแรกมากระรอง
คำเดียวหมด <laughs>
ต่อด้วยเมอแรง
น่ารักมากเลยอ่ะ อืม
ต่อด้วยวุ้นกะทิ
จริงๆมันก็มีหลายสีนะทุกคน แต่ว่าชั้นบนมันเป็นสีฟ้าก็หยวนๆให้หน่อยเนาะ
ต่อมาเมนูสกายบลูมิ้นท์จากร้านชากาปังรังสิตอีกแล้วจ้า
เมนูนี้กินไปแล้วมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆอร่อย
ต่อมาลูกอมเพมอ อืม ต่อมาไอติม Paddle Pop Octopus
อะค่ะ เย็น ไม่เคยกินรสนี้เลยอะ
ปิดท้ายด้วย S Play หมดแล้วไม่มีอะไรให้กินแล้ว คลิปหน้าพาจะมากินสีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาทายกันดูนะ